สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะฮะพามาดูรถเก๋งซีดาน 4 ประตูนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับ ทรงสปอร์ตมากๆนะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับ HONDA CIVIC นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น HONDA CIVIC 1.8e นะครับปี 2018 นะครับลูกค้านะเป็นโฉมก่อน Minor Change เองนะครับลูกค้านะครับ เข้ามาแล้วเป็นสีน้ำเงินนะครับ ออกสีกรมนะครับ สวยมากๆเลยนะ นี่ในร่มก็จะเป็นสีแบบคล้ายๆ สีดำเลยนะครับ แต่เวลาออกแดดเนี่ยก็จะเห็นสีเป็นสีกรมได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เราขายที่ราคา 625,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ต้องการรถ CIVIC นะครับนะ นี่สำหรับ HONDA CIVIC ก็เป็นรถเก๋งซีดาน 4 ประตูที่รูปทรงเนี่ยโฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากๆนะครับ แล้วก็การขับขี่และเครื่องยนต์ของเขาค่อนข้างดีนะครับ เครื่องยนต์ของ Honda นี่รู้อยู่แล้วนะครับว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็ค่อนข้างดีเลยนะ เรามาดูรูปโฉมภายนอกเป็นกันก่อนละกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นสีกรมแบบนี้นะครับ สวยเลยสวยมากนะ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็มี daylight แบบนี้นะครับนี่วันนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูเลย กระจังหน้าโครเมียมสวยๆโฉบๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ค่อนข้างสวยมาก ด้านล่างนะครับ ก็จะไม่มีไฟตัดหมอกนะสำหรับตัว E แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการนะ จริงๆอ่ะเราติดให้อยู่แล้วแหละนะ ถ้าลูกค้าไม่ขอเราก็จะติดให้นะครับ เพราะว่า ค่อนข้างจะปลอดภัยกว่านะ มีไฟตัดหมอกไว้ก็จะดีกว่านะครับ นี่เราติดให้นะครับ ลูกค้า แต่สำหรับใครที่ไม่อยากติดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ตามใจลูกค้านะมาดูของส่วนล้อกันบ้างนะครับล้อตัวนี้นะครับ นี่เป็นสีโครเมียมนะครับ สวยๆยางมิชลินด้วยล้อนะครับ เป็นยางปี 2021 นะครับขอบ 16 นิ้วนะครับ ยางมิชลินเลย ใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับ นี่สีด้านข้างคือสวยมากลูกค้านะสีแท้สีเดิมสีเสมอกัน ทั้งรอบคันเลยนะครับ มีครอบกระจกแบบนี้มานะครับ ครอบคิ้วกระจกโครเมียมแบบนี้มาด้วย นะครับ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีระบบ Smart Entry นะครับ เปิดปิดประตูอัจฉริยะ นะสวยมากนะ อันนี้บอกก่อนนะครับ อันนี้คือ เข้ามาเนี่ยทำความสะอาดแค่ล้างเท่านั้นนะไม่มียังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดิมๆคือสวยมาก นะเห็นป้ายทะเบียนกันด้วยนะครับ เลขสวยเลยนะ ตัวด้านหลังเขานะครับ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของ Civic มากๆนะครับ ด้วยท้ายทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ดวงไฟรูป C shape หรือว่าก้ามปูนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆ สวยมากๆจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นะนี่ด้านหลังก็มี park sensor ให้ 2 จุดนะครับ เพราะว่าคันนี้ ไม่มีกล้องส่องถอยนะ ตัว E โฉมปีนี้ยังไม่มีกล้องส่องถอยให้นะครับ ถ้าจะเอากล้องส่องถอยเนี่ยต้องเป็นโฉมปี 19 นะครับ นะ ซึ่งทางถ้าใครสนใจปี 19 ตัว E เราก็มีนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะ ด้านหลังใส่ของพื้นที่ได้พอสมควร นะครับ นี่จริงๆเยอะเลยแหละ เนี่ยใส่กระเป๋าเดินทางได้ 5-6 ใบเลยมั้งเนี่ยนะครับ ใส่ของค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ของเรานะครับ รถของเราคัดประวัติคัดสภาพมาอย่างดีนะ นี่พวกชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อกรอไม่มีนะครับ ลูกค้าสามารถดูได้เลยหัวน็อตเนี่ย เดิมๆนะ เหลี่ยมคมชัดแจ๋วนะครับ ลูกค้า นี่ให้ดูกันอย่างนี้เลย นะ สวยมากๆนะครับ ลูกค้านะ ถ้าใครนะครับจะมาดูรถนะ อยากพาช่างมาดูด้วยก็ได้นะ เรายินดีนะครับ ให้ลูกค้าพาช่างมาให้ดูเลยนะ ถ้าใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างก็ได้นะครับ หรือจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ @RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากกรอกแบบฟอร์มก็ได้นะกรอกแบบฟอร์มด้านล่างได้เลยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อหานะครับ นะ นี่สีสวยมากคันนี้บอกเลยนะครับ สีแบบนี้นะครับไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะ นานๆจะเข้ามาสักทีนึงนะ แล้วก็มาไวไปไวมากๆ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของก็ต้องรีบจับจองนะครับสำหรับ Civic 1.8e ปี 2018 คันนี้นะครับ โอเค ด้านนอกคือสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับว่าจะเป็นยังไงไปครับ ภายในของเจ้า Honda Civic คันนี้นะครับ บอกเลยว่าภายในเนี่ยค่อนข้างสปอร์ตมากๆนะครับ เนื่องจากเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ คอนโซลก็สีดำเช่นเดียวกัน รวมถึงพวงมาลัยแล้วก็ ตรงคอนโซลด้านกลางก็เป็นสีดำนะ เพราะฉะนั้นดูสปอร์ตมากๆนะครับสำหรับคันนี้ใครชอบทรงสปอร์ตเนี่ยต้อง Civic เลยนะอ่ะพาไปดูทีละอย่างนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลบเสียงวิทยุได้นะครับ แล้วก็ มาตัวพวงมาลัยเนี่ยสวยมากนะ ไม่มีร่องมีรอยเลยนะครับ ลูกค้านะคันนี้มาพร้อมกับระบบ push start แบบนี้แล้วนะครับ นะเกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้านะ แบบตรงแบบนี้มีทั้ง Eco Mode มีปุ่มเบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่อ่ะวกกลับมาดูนิดนึงสำหรับเบาะหนังนะครับ สภาพดีมากนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดิมๆเขาคือสวยมากอยู่แล้วนะครับ ลูกค้า นะ อ่ะ เข้ามาดูต่อนี่ หน้าจอของเขาก็สามารถเล่นวิทยุอะไรต่างๆได้เลย นะ แอร์ก็อูเย็นไวมากนะครับเพิ่งเปิดเมื่อกี้เอง นี่ ระบบเสียงของเขา ฟังนิดนึง เสียงดีเสียงดังฟังชัดมาก นะอ่ะนิดหน่อยนิดหน่อยพอโดนกระสิทธิ์นะครับ นี่คือสวยสภาพดีมากๆลูกค้าคันนี้นะ625,000เอง นะครับผ่อนหมื่นต้นๆลูกค้าได้รถแบบสวยสภาพดีเกรดแบบ AAA ไปเลยนะครับ ลูกค้านะ คันนี้อ่ะลืมบอกไปคันนี้มานะครับไมล์120,000นะครับ นะสวยสภาพดีมากๆจริงๆนะสำหรับ ด้านหน้านะครับโอเคด้านหน้าคือสวยครบสวยเฉียบมากๆนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงครับไปดูกันเลยไปก็พื้นที่นั่งเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างพอสมควร นะแล้วก็ เบาะเนี่ยยังดูสภาพดีอยู่เลยนะครับลูกค้ามีพรมปูพื้นให้ด้วยนะ ด้านหลังนี่คือ ค่อนข้างนั่งสบายนะครับ นี่มีที่พักแขนแบบนี้ด้วยนะใส่แก้วน้ำได้2ใบ นะครับ ค่อนข้างกว้างขวางนั่งสบายโอ่โถงนะครับ มีเขาเรียกว่าสเปซให้แบบหายใจได้ค่อนข้างเยอะนะครับลูกค้า นี่ภายในสวยมากๆนะ สำหรับคันนี้นะลูกค้าย้ำอีกทีนะครับ 625,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ และยังไม่พอนะมีโปรช่วยผ่อนลูกค้าด้วยเพราะฉะนั้นคันนี้นะถ้าลูกค้าใช้โปรช่วยผ่อนเนี่ยจะผ่อนแค่ประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ นะดีมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันสักนิดนึงเลยครับว่า ทำหรือยังล้างหรือยังนะครับไปดูกันเลยไป เอาละครับสำหรับด้านเครื่องยนต์นะครับของ เจ้า Honda Civic คันนี้นะครับ นะ นี่สำหรับเครื่องยนต์นี่ก็คือ เราทำการ คาสปาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเบื้องต้นนะเดี๋ยวจะทำอีกทีนึงนะครับอันนี้คือล้างเบื้องต้นเท่านั้นนะครับลูกค้า นะสวยงามมากนะครับ นี่เครื่องยนต์ของเขานะครับ Honda นะ VVTi นะเครื่องยนต์ดีนะครับประหยัดน้ำมันนะแล้วก็ถ้าลูกค้าสังเกตนะครับรอยอาร์ค รอยเขาเรียกว่ารอยแต้มสีจากโรงงานนะครับอยู่ทุกจุดเพราะฉะนั้นเป็นชิ้นส่วนเดิมนะครับลูกค้านะไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการถอดแน่นอนนะครับ ตามโครงสร้างตามรอยขอบแบบนี้นะนี่ คานตรงคานเดิมคานแท้นะครับลูกค้าไม่มีบิดเบี้ยวนะครับรูปทรงเดิม ทั้งหมดเลยนะครับหัวน็อตก็เช่นเดียวกันนะลูกค้าดูได้เลย นะนี่อ่ะ ตรงขอบฝากระโปรงเหมือนกันเลยลูกค้านี่รูปทรง กลมต้องกลมนะครับเหลี่ยมต้องเหลี่ยมนะครับนี่ไม่มีเขาเรียกว่ารอยบิดรอยเบี้ยวนะแบบนี้คือรถไม่มีชนมาแน่นอนพวกสติกเกอร์นะครับลูกค้า ยังอยู่ครบนะแล้วก็ไม่ได้ดูใหม่จนเกินไปนะครับถ้าดูใหม่จนเกินไปเนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันอาจจะติดใหม่ได้ นะครับนี่ นะสวยเก็บสภาพมาอย่างดีแล้วนะครับลูกค้าครับ Honda Civic 1.8e ปี 2018 คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 625,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นต้นๆนะครับโปรโมชั่นของเรามีทั้งส่วนลดสูงสุด 50,000 บาทแล้วก็โปรช่วยผ่อนนะครับสูงสุด 1 ปีถ้าลูกค้าคันนี้ผ่อน10,000จะผ่อนแค่ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับยังมีโปรขับฟรี 60-90 วันรวมถึงดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 นะครับหรือเป็นโปร 0% นาน 12 เดือนก็มีเช่นเดียวกันนะครับลูกค้านะครับ นะสำหรับ Honda Civic นี้แนะนำเลยใครที่จองนะครับช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับจะโทรมาหรือว่าแคปหน้าจอส่งมาที่ @RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลูกค้าหรือจะเลือกเป็นการกรอกแบบฟอร์มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าลูกค้านะครับชอบรถมือสองสวยๆคุณภาพดีคัดเกรดคัดสภาพมาให้แล้วนะครับก็ แนะนำนะครับ รถมือสองของ RegentHome Car ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ คันหน้าจะเป็นรถคันไหนรุ่นอะไรนะครับ ก็ ฝากกดกระดิ่งมาด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ